สวัสดีครับผม ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ มาพบพ้อกันอีกครับช่วงแลงๆครับผม เราอยู่ที่วัด เอามาพักแรมแถวๆนี้ครับแถวอำเภอภูเขียว ผมก็ลืมเบิ่งว่ามันชื่อวัดอิหยังแถวนี้ ครับ ช่างเอาสติกเกอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงของรถแม่ลำไยครับมาติดเพิ่มเติมครับผม เมื่ออยู่หนองเรือติดบ่แล้วครับ สติกเกอร์ยังไม่มา รถลำโพงติดแล้วบ่ครับ
ติดแล้วครับติดหมดเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ทุกคัน
ติดแล้วก็มานี่
แม่นครับ
อืม
รถทั้งคนก็อยู่คนละหม่องครับ
อืม
แยกกันอยู่คันหนึ่งติดไฟคันหนึ่งจอดแล้วครับ
แยกกันอยู่ โลโก้สาวน้อยครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพง งามละป้าบัดนี้
เออ
งามได้รถแม่ลำไยนี่งามนะปุ่น
อยู่อุบลบ่ปะโก
ข้างหลังก็งาม ครับผมอยู่บนครับผม
อยู่อำเภอใด
อยู่ในเมืองเลยครับ
อ๋อแถวกิโลศูนย์
ครับแถวแถวหิมมูลครับแถวแถวริมมูล
อืม
ครับผม
รู้จักวัดศรีประดู่บ่
รู้ครับผม
โรงแรมไหลทอง
ครับผม
โอ้เจริญหลายอุบล ของปาโกติด เท่าใดคันเต็มคัน
ของผม20,000อยู่ครับ มันกว่า 20,000
เอ้าเท่ากันบ่
ของผมเพิ่ม ข้างหลังนะครับผม โปรไฟล์ผมครับข้างหลังฮะ
อืม
โปรไฟล์ช่อง
เอา อยู่อุบลรถคือทะเบียนโคราช ซื้อรถโคราช
ซื้อมาแล้วก็มาแล่นเลย
ซื้อรถโคราชบ่
ครับผม
รถบริษัทใด
รถแล่นโรงงานอยู่ โคราช
ของ
ผมจำชื่อเขาบ่ได้ครับ
ใช้ประกอบการเขาอยู่
ตอนนี้ทะเบียนประกอบการเขาอยู่เพราะว่า
อืม
เขาเพิ่งต่อกันยานี่ครับก็เลยว่าน้อง ให้อ้ายใส่ไว้ก่อนเด้อว่าซั่น
เท่าใดของปาโก้ซื้อร้านไหน
ก็ ครึ่งล้านอยู่ครับผม
โอ้ จ่ายเทื่อเดียวเลยบ่
ครับ
คือล้านคือ 500,000
ครับคือ ผมเอาสเปคที่ผมอยากได้นะ
โอ้
ก็คือ
ตอนแรกรู้ว่า
ฮีโน่เขาควายเบรกแห้งครับ
ตอนแรกรู้ว่าเขาจะให้เป็นสีขาวหมดบ่หรือซื้อซบสีขาวพอดี
คือคอนเทนต์ตัวนี้ผมกับหนุ่มโจคุยกันไว้นานแล้วนะครับ โลโก้สติกเกอร์ตัวนี้ครับผมเป็นคนออกแบบ กับเรา
อืม
ผมนำเสนอเรารถแอร์ตั้งแต่ ก่อนที่ วง ใดวงระเบียบวงปฐมมั้งโพสต์สิโพสต์ว่าใส่รถแอร์
อืม
เราก็เลยโทรหาผมเลยป๋าว่าซั่น เอารถเด้อพอได้สองชั้นแล้วว่าเอาชั้นครึ่งว่าซั่นสองชั้นมันเขาลำบากก็เลยได้ไปซื้อ
อืมสองสั้นมันเข้าลำบากมันจะเอาสองสั้น
ครับ ผมมีสองชั้นอยู่สองคัน อยู่บน
สั้นเดียวแล้วมันคล่องแคล่วดี
ครับ บ้านนี้ ถามว่า สะดวกบ่ อันนี้มันเหมาะกับนำเที่ยวเนาะผมว่านะ แต่ว่าคันคือของป๋านี่ เหมาะกับแล่นหมอลำครับ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นบ่หนึ่ง แหนบ
อ่ะ
รถแหนบเนาะ
โอ้สมบุกสมบัน
ครับผม แล้วก็ มีแอร์แยกสองอัน การใช้หน้างานมันจะเหมาะ กว่ารถผมนะ ของผมมันอยากเป็นรถผู้ดีเลยเนาะมันรถถุงลมครับไปสมบุกสมบันมันก็ค่อนข้างสิลำบากอยู่
อืม
ครับผมแต่ว่าก็ มันได้เอามาแล้ว
แดงมาแล้วค่อยประคองใส่เอา
ครับผมแต่ว่าก็ใช้จักปีหนึ่งเบิ่งก่อนพิจารณาเบิ่ง
นี่เอามา
ครับผมคัน
ปามาเปลี่ยนอย่างใหม่มาแต่6 ล้อ
ครับผม
6เส้นเลย
ของผมมันบ่แม่นรถจอด รถเขาใช้งานอยู่มันเขาเพิ่งปลดจากโรงงานหว่างเดือนเมษา
เออรถใช้งานโอเค เออโอเคใส่แม็กซิสสุดยอด
ครับ ครับ มันตรงตามสเปกก็ซื้อแพงแหน่ครับตรงตามสเปกถามว่า ช่วงนี้รถราคาเป็นยังไงก็รู้อยู่เนาะ <laughs> ช่วงโควิดครับผม
แม่นแม่น แม่นแม่น
ช่วงโควิดก็ธรรมดาก็ส่วนมากก็สิเป็นรถจอดหลายครับรถจอดหลายครับราคาก็ ราคาพอฟังแต่ว่ามันก็ราคาเอามาซ่อมเนาะ
แม่น
ราคาเอามาซ่อม
ถ้ารถจอดโดนก็ซ่อมหลาย
ครับผมคือคันนั้นของเสี่ยนนท์เพิ่นก็โอเคเลยครับก็เป็นแหนบคือกันครับ
โอ้เนี่ยจากกันเขาเสียนนท์
แหนบคันหนึ่งครับคันนี้แหนบแต่ว่ามันเป็นรถห้างห้างหยังบ่ห้างฮีโน่
ทางนี้เนาะ
เครื่อง JO ครับผมแล้วก็เป็นรถแหนบ ก็คือ พวกที่เคยเล่นรถมาคือระดับผมมันเล่นรถพวกนี้มาแล้วถุงลมเบรกแห้งเนาะ
อืมอืม
สิให้หวนไปเล่นพวกรถแหนบ รถน้ำมัน เบรกน้ำมันมันก็ยังกะไรอยู่นะครับคือเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ก็เลยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็คือถ้าหน้างานจริงๆก็ รถแหนบสิเหมาะสมกว่าครับ
อืม
ที่มาสมบูรณ์สมบันกับหมอลำเพราะว่าบางครั้งเรา
สมบุกสมบันเนาะ
ลงที่ที่ว่าบ่ค่อย ลางเทื่อก็ไปเจอดินโคลนดินเลนดินขี้ดินซุมขี้ดินทราย คือของผมก็ติดมาสองรอบแล้ว
เออที่
ติดครับติดได้ดึง
อืม
ได้ลากขึ้นติดลมมาสองครั้งแล้ว
วางตั้งแต่เปิดวงวันเดือนหนึ่งนี่เลย
ครับผม
ค่าเดือนติดบ่
บ่มีคันติดมีคันผมคันเดียว
อืม
ครับผม รถผมสิหนักกว่าหมู่อยู่
พอ15ตันบ่
ผมว่าถึงแล้วครับเฉพาะเด็กน้อยก็นั่งก็40แล้วของอีก
บ่เฉพาะรถไหม
บ่น่าถึงครับบ่น่าถึงแต่มันเจิดชัยบ่น่าถึงนะผมว่าเนาะตัวถังเจิดชัย
แอร์เย็นดีบ่
แอร์ถือว่าสุดยอดอยู่ครับแอร์ใช้ได้อยู่ ครับมันเป็นคอม 500 550คอมบล็อก โอ้650บล็อก ครับผม
เครื่องตัวเดียวกันจ้ะ
เครื่องผม275ครับเทอร์โบอินเตอร์ เอ้ยบ่มีอินเตอร์มีเทอร์โบซื่อครับ
อันนี้ก็275
ครับผม
แล้วก็นี่บ่มีเทอร์โบ
ครับผม มีโบแต่ว่าก็ รถเพิ่งเอามาก็ยังบ่ทันได้เอาไปเช็กเดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆแล้วเดี๋ยวไปเอาไปให้น้องมันเช็กให้ปั๊ม การกินน้ำมันการสิ้นเปลืองก็ยังสิยัง
เพราะปาโก้ เติมน้ำไอ้ท้ายน้ำมันเครื่องใหม่นี่จะลิตร
ของผมยังบ่รู้เดะผม
28 28บ่
ยังบ่รู้ครับเพราะว่าเอามาก็ยังบ่ทันได้หยังเพราะว่าน้องมันถ่ายให้แล้ว
อืมอันนี้28
ครับผมก็น่าสิส่ำกันมัน เครื่องคัน6สูบรุ่น200ขึ้นหรือ300ส่วนมากสิ28 27 28ลิตรครับคือโตอยู่เนี่ย
ใช่ๆ 27 28
ครับของผมสองเครื่องของผมก็ใส่6สูบเดะรถ8ล้อก็เป็น 6D40 6D40 ก็28ลิตรครับ28ลิตร ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้อย่าลืมด้วยครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กด Sub กระดิ่งด้วยครับป๋าโก้ลำเพลิน Official ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อสวัสดีครับ